โอ้โห มาแล้วหนึ่งช็อต เปิดค้างแล้ว กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะทั้งมือเล่นวันในบัตร
เบิดมือครับสบัดได้ทีเขาบรูด ถ้ารูดแล้วก็เงียบเบิดมือกัน
แท็กเตอร์ไปไหนล่ะ
แท็กเตอร์ไปแล้วครับ มิดหล่อเลย อาจารย์เขาจะไปดึง
ดำขึ้นเลย
ดึงบ่
หกล้อดึงเดี๋ยวนี้
คันเนี่ยดึงแทรกเตอร์ได้ คันเนี่ย20คันนี่ มือนั้นลากแทรกเตอร์อยู่ รถบ่ติด
ดึงแทรกเตอร์ขึ้นเซเดี๋ยวหายลงกัน ไป ผิดครับคันนี้ เอา210ไปดึง โอ้ ยังไม่ได้ใส่เยอะครับใส่น้อย ไม่มีปัญหา ไป โอ้ แม่นยางคิ้วคุบเลย พี่ถือหินเนี่ย ผิวยางเลย ยางขิวคุบเลย ไปดับ โอ้ ผิวขาดเลย
กินมาแล้ว
หืม
กินน้ำหอมมาแล้ว
ขาด
แม่น
ขิวเลย เราขับประจำมาคันนี้เพื่อนเนี่ย
อะไรครับ
ผู้นี้นะ
อันนี้เขาก็มาขึ้นครับ
มันจะมาขึ้นมา
แม่น
คนบ้านใด
คนบ้านเดียวกับผมนี่แหละคนบ้านนะครับให้
อ๋อคนบ้านน้ำให้เนี่ยเจ้
คือกัน
อืม
เรามาขึ้นขั้นนี้แล้วว่ามีคนขึ้นขั้นนั้น
อืม ตะกี้ตัวขับคันนั้นบ่
แม่น
อืม มันขับดีบ่คันนั้น
ไอ้มวนแหละครับ
ฮะ
ครับมวนแหละ
เอ๊ะ
เฟื่องกลางเนาะ
แห้งดีบ่
มันแห้งกว่า20อยู่เลยครับ
อืม
ขึ้นโน่นใส่กัน เฟื่องสา
อืม
ตอนไปเรียนงานอยู่บนเขาผมแซงเขา
อืม
กับแซง20แกดินกินโน่น
มันกินน้ำมันเครื่องไป
บ่กินน้ำมันเครื่อง
เออ
แต่ว่าช่วงหนึ่งไปเฮ็ดตัวอุ้มเครื่องมา ตัวแทนเครื่องยางเครื่องกับขากระทะมันมักขาดเร็ว
เด้อ
ก็เลยไปเฮ็ดอุ้มเครื่องมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
กะใส่ถ้าสมมุติอย่างนี้ก็ยังพอเห็นเป็นอย่าง
ตะกี้นี่ยางแทนเครื่องมันขาดดูแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
ผู้ใดทำแง่งกระชากน่ะแม่นเลยปักเดียวเท่านั้น
อืม
โป่งเลยล่ะ แล้วแต่อารมณ์มาลังเทียขี่ไปสิเฮาก็ใส่ความเร็วปกติมันว่าเฮาลดความเร็วกระทันหันอีก มาลังเทีย
เออ เออ คันนี้ติ
แม่น แต่คันอื่นเขาจะบ่เว้าแต่คันนี้ยังเว้า
มันด่าเล่นบ่ <laughs> คุณออกตัวกะทันหันโลดบ่
ถ้าเลี้ยวเร็ว เลี้ยวโค้งถ้าโค้งกับจ้อแล้วเฮาเลี้ยวเร็วๆนั่นแม่นเลย บ่ให้เฮาเลย
เออ เนี่ย
คุณเลี้ยวกระทันหัน <laughs> ก็ว่าไป
<laughs> แต่ลองเฮ็ดให้อ้ายเบิ่งฟังเบิ่งดู เดี๋ยวนี้ได้นะ มันดังมันวางได้
มีส่วนกลางของมัน
ฮะ
เห็นไหมเห็น
มันเป็นตัวหนังสือมันเป็นคำเว้าออกมาเลยเดี๋ยวนี้
เว้ามาเลยครับบ่มีตัวหนังสือ
เป็นผู้หญิงบ่
แม่นเสียงผู้หญิงเว้ามาเลย
เสียงผู้หญิง มันเป็นหยังคือบ่เสียงผู้ชายใส่
<laughs>
ว่า
เขาหยันบ่ม่วน รถก็ยันอีฮีโน่ก็ยัน
ยันขายบ่ออกวะ
ใครบ่ออกเขาเสียงผู้ชาย
เร็วเสียงผู้หญิงใส่
แต่มาตั้งเช้าบอลูดไปขี่นี่เอาแล้ว
เออ
ว่าตอนแรกก็บ่ค่อยๆ
อืม
มันพ่อบอลูดสามรอบเท่านั้นล่ะ เสียงดังขึ้นมาเลยบาดนี้
อืม
ลำออกลำโพงสองตัวนี่เลย
<laughs>
เออเลยหูเหมือน
รุ่นก้อนๆนี่ก็บ่เคยหูยินนะครับ มีแต่รุ่นนี้แหละ
มีโตใหม่ที่เขาปรับปรุงขึ้นมานี่แหละ
เดี๋ยว สิเฮ็ดให้น้องอามไอ้เฮ็ดให้เบิ่งครับ ว่ามันวางใด เวลาเลี้ยวกระทันหัน เวลาเบรกกระทันหัน เวลาอิหยัง บ่ว่าเดี๋ยวรถเป่าค่อยมาเฮ็ด
แม่นรถเป่าว่าเนี่ย
เออรถเป่าลองมาเลี้ยวแฮงลองเบิ่งมันสิวางใด
ถึกด่าเลย นะมันมีอันนึงที่มันเฮ็ดได้อยู่
กับเบรกมันมากับเบรกกระทันหัน
แม่นครับ มันมักเว้าจาเท่าหลายรอบ
<laughs> มึงไงกูเตะมึงเด้อ
<laughs>
<laughs> มานี่ดูมานี่ดูดิ
อยากนอนอยากนอนอยู่ได้ยินเสียงนี่เรียบร้อยตื่นเลย
ฮะ
แต่อยากนอนอยู่บอกเลยเสียงมาเลย
อืม
ล่างส่วงมันก็แล้วแต่บาทมันสิเว้าบาทมันสิเว้ามันเว้าแบบโอ้ ครับแบบใดดีมันเว้าเบิดอะ
อืม
แต่เลี้ยวรถเป่านี่แม่นเลยถ้าเลี้ยวเร็วๆ แต่ทางจริงๆนะแม่นแท้ กับช่วงหนึ่งเวลามันจีเป็นเวลาเปิดกุญแจนี่ฮะลังเทีย คันอื่นเขาสีเว้าเลยว่า ฮีโน่คอนเน็ก
อืม
แต่คันเนี้ย ขับไปสักพักหนึ่งมันยังเว้า
อืม
มันเว้าซานิดนึง กับมาลังช่วงกับเบาๆเลย
บ่ว่า Hino go to the fast บ่ว่าบ่
เออ
อืมบ้านเฮาฝนตกแล้วเด้
ถ้ามันสิว่า แ
ทางบ้านเฮาฝนตกเด้
ม่นครับ คุณเลี้ยวกระทันหันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อหยังจะว่าไป
มาเฮ็ดงานแล้วได้บ่เนาะ อืม
คุณลดความเร็วกระทันหันอหยังอย่างนี้นะ
เดี๋ยว เขาจะมาชนด่าคุณนะว่าบ่
มันก็บ่ได้เช่นกับว่าสุดดาครับมันดีอหยังนี่ล่ะ
คุณเลี้ยวกระทันหันระวังโดนชนดากนะ ยังเจ้านายเอว่าหยัง
รีบรีบไป
<laughs> แรงๆหน่อยดิ
อย่ารีบไปรีบ
รีบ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  เอา พานั่งรถน้องอามครับ คันใหม่ของเฮียเล็กนะครับไล่งุ่นครับผมคันนี้ โดมิเนเตอร์ครับ รุ่นก่อนๆไม่เคยได้ยินเขาบอกว่ามันมีเสียง AI นะครับ พูด แบบนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้น้องอาร์มบอกว่า มีเสียง AI พูดออกมาครับจากรถนะครับ บอกนั่นบอกนี่ครับ เบรกกระทันหันก็บอกครับ เลี้ยวกระทันหันก็บอกครับ ออกรถ กระทันหันก็บอกอีกครับ นวัตกรรมของรถสมัยใหม่ครับ รุ่นต่อไปก็คงจะมี เทคโนโลยีนะครับผมเพิ่มมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการขับขี่ ความปลอดภัยครับ ไม่แน่รุ่นต่อไปก็อาจจะมีเซ็นเซอร์ช่วยเบรกนะครับ เวลาที่ มัน เกิด คันข้างหน้าเบรกกระทันหันครับ เหมือนพวกรถ SUV ครับ ซอยเบรกกระทันหัน